มาที่เรื่องราวที่น่าสนใจที่บ้านเรานะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขต1 KhonKaen วันนี้ค่ะก็มีกิจกรรมต้อนรับทั้งหน่วยงานราชการนะคะได้มาร่วมบันทึกเทปถวายพระพรกันมาดูเรื่องราวเรื่องนี้กันค่ะ หลายหน่วยงานในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่ 4 ของการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรเนื่องในวันโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 จัดขึ้นที่ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย KhonKaen โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด KhonKaen ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมณฑลทหารบกที่ 24 ตำรวจภูธรภาค 4 ตลอดจนหน่วยงานอื่นๆร่วมบันทึกเทปในภาคเช้าและภาคบ่ายเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทย
ทั้งนี้นะครับบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 ที่มีขึ้นในระหว่างวันที่ 26-28 มิถุนายน วันที่ 3 และ 5 กรกฎาคม 2567 โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ทหาร ตำรวจ เอกชน องค์กร มูลนิธิ และภาคประชาชนร่วมบันทึกเทปถวายพระพร แสดงความจงรักภักดีจำนวน 150 หน่วยงาน จากนั้นนะครับทางสถานีโทรทัศน์วิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย KhonKaen นะครับจะนำออกอากาศในโอกาสที่เหมาะสมต่อไปครับ
ค่ะซึ่งการบันทึกเทปนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมภาพได้ทางเพจ NBT 11 ทีวีอีสานค่ะ
ครับผม